ดูสิว่าหอคอยฮับบ้าบ้าบ้าของฉันสวยแค่ไหน อยากรู้จังว่าเคททำอะไรอยู่ อะไรกันเนี่ย หอคอยของเธอสูงกว่าฉันตั้ง3 เท่าอะ ของฉันเจ๋งมาก อะไรอะ ตอนนี้เคทต้องตาเขียวด้วยความอิจฉาแน่ โอ้ฉันปีนมาสูงแค่ไหนแล้ว เธอมาถึงที่นี่ได้ยังไงกัน ฉันมีหอคอยที่สูงที่สุดในโลก โอ้แม่จ๋าเจสจับฉันไว้ โอ้ไม่นะเราจะล้มแล้ว โอ้โหเราอยู่ที่ไหนกันนี่มันคือฉันครั้งใหม่งั้นเหรอ ฉันได้กล่องหมากฝรั่งก็ดูไม่มีอะไรแปลกๆนะแล้วเธอได้อะไรเคท โอ้พระเจ้าวัวตัวนี้ดูเหมือนปีศาจเลยแค่มองมันก็ขนลุกแล้วใช่แล้วถ้าฉันกินมันมันจะไม่กินฉันใช่ไหม แม่จ๋า ขอให้ฉันโชคดีนะเพื่อน อะไรอะไฟมาจากไหนกัน น่ากลัวจังเลย มือสั่นไปหมดแล้วมันคือพริกสุดเผ็ดไม่จริงฉันไม่อยากกินมันนะต้องกินนะ ใครก็ได้บอกฉันทีว่านี่คือความฝันและปลุกฉันด้วยเดี๋ยวนี้ พระเจ้านี่มันแย่ที่สุด หวังว่ามันจะไม่แย่เท่าที่เห็นนะ โอ้ไม่นะ โอ้จบสักที ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะมากเลย ลุยเลยเจสตาเธอแล้ว อ่ะฮะของฉันโชคดีกว่านะ หมากฝรั่งของฉันดูไม่อันตรายแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย อร่อยจังฉันชอบ นึกอะไรออกแล้วตอนนี้มาเป่าลูกโป่งกันดีกว่า เจ๋งจังเลย มีหิมะด้วยสุดยอดสวยจัง แล้วถ้าเคี้ยวหมากฝรั่งทั้งหมดในครั้งเดียวล่ะ เดาว่ามันต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมากแน่ๆสิ่งสำคัญคือต้องเคี้ยวทั้งหมดให้เข้ากัน โอ้มันจะมาแล้ว ตอนนี้ก็มาเป่าลูกโป่งใหญ่ๆกัน ดูนี่สิเคท โอ้เจ๋งจังเธอเก่งมาก นี่มันคืออะไรกันเนี่ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
What?
โอ้เจสเธอโอเคไหมอะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เอ้ยเจส ดูเหมือนเธอจะแข็งไปแล้วนิ้วฉันเป็นอะไรไปเนี่ยต้องรีบหมุนมันไม่งั้นจะเป็นแบบเธอแน่ๆ โอ้สำเร็จ ไม่ต้องกลัวนะเจสฉันจะช่วยเธอเอง ให้เวลาฉันหน่อย เอาล่ะฉันต้องเคี้ยวพริกให้หมดแล้วลมหายใจของฉันจะร้อนแรงเอาล่ะตอนนี้แหละมันจะมาแล้ว ไฟไฟ โอ้ อุ่นขึ้นเยอะเลย เมื่อกี้มันร้อนมาก โอ้เจสสวัสดีดีใจจังที่เธอไม่เป็นอะไรนะ ว้าวเรามีสายไหมหมากฝรั่งหวานๆน่าทึ่งจริงๆมาเริ่มเลยฉันรักขนมหวานสุดๆเจ๋งมาก เจสเธอควรลองมันนะ ตามที่เธอพูดฉันตั้งตารออยู่เลย โอ้ใช่ฉันชอบมัน ต้องเป่าลูกโป่งด้วยโอ้แตกแล้วแต่ไม่เป็นไรมาลองอีกครั้งกัน เฮ้ยเจสลองเอามันจุ่มในน้ำดีกว่าไหม สายไหมจะละลายทันทีแล้วก็กลายเป็นเครื่องดื่มสุดวิเศษ ต้องแบบนี้สิตอนนี้ก็คนให้เข้ากัน กลิ่นหอมจังเลยแล้วก็อร่อยด้วย เห็นนี่มะ ตอนนี้ฉันดื่มให้หมดเลย เออใช่ฉันมีความสุขจัง ว้าววิเศษอะ ถ้าอย่างนั้นฉันทำแบบเดียวกันแค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว โอ้โหมันละลายเร็วมากจะไม่ทันกระพริบตาเลย เจ๋งอ่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันคนยากขนาดนี้อะ โอ้ไม่นะหมากฝรั่งเริ่มคนแล้วติดอยู่ในชามอะ แล้วจะกินได้ยังไงเนี่ย ใช่ช้อนไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีแน่ งั้นฉันจะใช้ปากเลียไปเลยแล้วกัน โอ้ไม่นะหน้าฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งอะโอ้ไม่นึกเลยว่าจะเป็นอย่างนี้อะ มาสิเดี๋ยวฉันช่วยเองแค่บอกไปอีก ไปอีกไปอีก ฉันต้องจับชามไว้นะ ต้องไปอีกไกลแค่ไหนอะ โอเคฉันก้าวไปอีก2 3 ก้าวแล้วหมากฝรั่งจะหลุดออกมา เร็วเข้า เออ อีกนิดเดียวนะเจสฉันจับไว้ ไม่ เธอเจ็บหรือเปล่า ฝันร้ายชัดๆ โอ้เย่ฉันได้ลูกกวาดช็อกโกแลตสุดโปรด แล้วเธอได้อะไรเจสโอ้ ฉันได้ลูกอมที่เปรี้ยวที่สุดในโลกฉันไม่อยากตาย แม่จ๋า งั้นเธอเริ่มไม่ต้องห่วงฉันทำได้ ฉันสามารถกินมอลทิเซอร์ได้มากที่ต้องการต่อให้เธอปลุกฉันตอนกลางคืนแล้วยื่นขนมให้ฉันฉันก็ไม่ปฏิเสธนะ นี่มันสุดยอดจริงๆฉันมีความสุขจังเสียเวลาทำไมกินให้หมดเลยทีเดียว เออใช่ เออเจ๋งอะ แต่เธอจะกินจากโต๊ะจริงๆเหรอฉันว่าไม่ควรนะ โอ้ไอเดียทำไมฉันถึงนึกไม่ได้ทันทีนะนี่มันต้องเจ๋งแน่ๆและเธอต้องทึ่ง ฉันมีสไลเดอร์ด้วย แค่ต้องเอามาประกอบกันเท่านั้น อีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะ ก็จะเสร็จแล้ว แทน เธอคิดว่าไง มันดูน่าทึ่งมาก และตอนนี้ฉันแสดงสิ่งที่น่าสนใจที่สุดให้เธอดู วางลูกกวาดลงไว้ตรงนี้ แล้วมันก็กลิ้งเข้าปากฉันเลย มานี่เลยลูกกวาดของฉัน เจ๋งอะฉันรู้แล้วทำอะไรดี นี่มันต้องตลกแน่ อร่อยจังเลย ฉันรู้สึกแปลกๆอะ เปรี้ยวจัง แม่จ๋าเหมือนมีระเบิดความเปรี้ยวอยู่ในปาก โอ้ โทษทีนะ ตลกมากใช่ไหมงั้นก็กินซะเลย ก็ได้ก็ได้ฉันจะเปิดฝาเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ก็มาเลียสักอัน โอ๊ยหวังมันจะไม่ฆ่าฉันนะ โอ๊ยเปรี้ยวชะมัดฝันร้ายจริงๆเลย เป็นไงล่ะยังมีขวดนะเจส ไม่นะช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากกินแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยเธอเอง เอาไม่เอาฉันเปรี้ยวมากจนแทบจะระเบิดแล้ว เจสเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่ง หมายความว่าถึงเวลาของปาร์ตี้แล้วมาเต้นกันเลย เฟรนช์ฟรายหวานๆเหรอ โชคดีจังเลย งั้นฉันเป็นคนแรกนะ ฉันหิวมาก เฟรนช์ฟรายของฉันทำมาจากหมากฝรั่งรสสตรอเบอรี่ มันอร่อยจริงๆ โอ้ฉันมีซอสหมากฝรั่งด้วย น่าสนใจจังต้องมาลองกัน ใช่เจ๋งจริงๆ สุดยอดไปเลยเจสเก่งมากขอบคุณขอบคุณ ส่วนฉันมีเฟรนช์ฟรายทำมาจากหมากฝรั่งรสช็อกโกแลต สุดยอดไปเลย แถมมาพร้อมกับซอสช็อกโกแลตด้วย นี่มันวิเศษจริงๆยำ เคทเธออยากลองหมากฝรั่งของเธอกับซอสของฉันไหม ไม่เห็นต้องถามขอบคุณนะเจสด้วยความยินดี ฉันคิดว่ามันอร่อยไม่น้อยกว่ากันเลย ไม่ธรรมดาจริงๆ อยากรู้จังว่าลูกโป่งจะเป็นสีอะไร ช็อกโกแลต โอ้ สนุกจังเลย เจ๋งอะฉันว่าเธอคงไม่ว่าเราได้ฉันลองเฟรนช์ฟรายของฉันกับซอสช็อกโกแลตของเธอนะ มันออกมาสวยมาก โอ้ว้าวฉันชอบการจับคู่แบบนี้มากกว่าอีก แล้วลูกโป่งจะเป็นยังไงนะ ว้าวเป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน เจสน่าจะพอได้แล้วมั้ง เธอจะปล่อยลูกโป่งใหญ่ไปไหนกัน พอได้แล้วหยุดฉันกลัวนะ ให้ตายฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตอะ โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะขอโทษนะเคสแต่มันอร่อยมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรานะเรายินดีเสมอที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่และเจอกันใหม่นะบาย